เราดับไฟนรกได้มันก็เกิดเมตตา เมตตามันก็ทำให้ปัญญาญาณลื่นไหล พอเรามีปัญญาญาณลื่นไหลเราก็เพียรที่จะขึ้นอุเบกขาญาณให้เป็นวสี เพราะถ้าเราขึ้นอุเบกขาญาณได้เป็นวสี เวลาวิบากอะไรมันมาเนี่ยใจมันสงบมันเบาอยู่เนี่ยมันจะเห็นเหมือนนั่งดูจอทีวีเลยว่าตอนเนี้ย เราดูละครเรื่องอะไร อุปมาเหมือนกับภพชาติไหนอะคดีเนี้ยที่มันมาเนี่ยมันเห็นเลย ไม่ต้องนั่งเพ่งหรอก คนที่มีเมตตาปัญญาญาณเกิดง่ายจะตายแต่ว่าท่านจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเองเพราะนั้น แม่ก็ขอยืนยัน 1,000,000% ในธรรมที่สมเด็จพ่อ ได้บอกไว้ว่าทำเหตุอย่างไรก็ได้รับผลอย่างนั้น เวลาแม่ดูข่าวสื่ออย่างตอนนี้คือพายุเข้าน้ำท่วมเจอข่าวที่ไม่ดีอ่ะแม่ก็จะเข้าฌานแล้วก็อธิษฐานจิตโอนบุญให้พวกเขา ที่ตายก็ขอให้บุญข้าพเจ้าช่วยให้เป็นแสงสว่างนำพาวิญญาณของเขาเหล่านั้นได้ไปพบทางสว่างส่วนพวกที่ยังอยู่ลำบากไม่มีที่อยู่อาศัย บุญข้าพเจ้าสร้างกุฏิสร้างศาลาสร้างวิหารทานขอให้เขาได้พบที่อยู่อาศัยที่ร่มเย็นเป็นสุขคือเราก็ได้มหากุศลนะลูกหนู ถ้าเราดูสื่อเป็นมันก็ได้บุญมหาศาล แต่ถ้าเราน่ะดูสื่อไม่เป็นเราก็ขาดทุนนะเสียเวลายังได้บาปอีก